สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P หนึ่งสองแปดสาม นะครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับหรือว่ารองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับด้านข้างแล้วก็มีช่องต่อ วี จี เอ สอง ช่องนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเปิดเครื่อง standby แล้วนะครับดูลำแสงนะครับพุ่งๆนะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงที่พุ่งออกมาผม standby ไว้แล้วนะครับเหลือแต่ว่าจะเปิดคลิปนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ นี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองแปดสาม ครับคุณผู้ชมครับเมื่อพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปและผลงานของ Acer P หนึ่งสองแปดสาม กันเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห คุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับดูภาพแบบนี้เป็นธรรมชาติดูครับ แดงเป็นแดงขาวเป็นขาวดำเป็นดำครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ สำหรับโปรเจคเตอร์ Acer ตัวนี้ครับนี่คือ Acer Projector P หนึ่งสองแปดสาม ครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง ครับถือว่าสูงทีเดียวครับคุณผู้ชมครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับภาพครับ อือหือ ยอดเยี่ยมทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหตัวนี้ contrast สูงนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง นะครับดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ สุดยอดมากครับตัวนี้สำหรับ Acer P หนึ่งสองแปดสาม ตัวนี้นะครับดูลำแสงนะครับพุ่งออกมาครับ สามพัน ลูเมนครับมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็รองรับระบบภาพ สาม มิติหรือว่า สาม ดี ครับมีรีโมทครับแล้วก็มีกระเป๋า ของ Acer Projector ให้เลยครับตัวนี้ครับสุดยอดจริงๆครับดูครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเอ้ยดูกันครับ ดูกันครับดูสีสันนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Acer Projector P หนึ่งสองแปดสาม ตัวนี้นะครับ สามพัน ลูเมนนะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ